ยังไงพี่เน่
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเหลือสีชมพูจุดๆนิดหน่อยลูก
อันนึงนะ
เขาตกตรงไหนอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้
กดติดตามให้เนเน่ด้วยนะคะ
ค่ะ เด็กอยากเพ้นหน้านะ มาเพ้นหน้าโดยเฉพาะจังมาเลือกก่อน เอาอันไหน เอาอันนี้นี่นี่มันมีในใบนี้ไง
ไม่ทอนค่ะลูกค้า
โอเคขอบคุณค่ะ
เป็นสีดำ
ไหนอะ ไอสีชมพูเป็นมงกุฎสีชมพูอ่ะ นู่นนู่นนู่นใช่ค่ะ โอเคค่ะ
ไม่ใช่ยา
<laughs> จะเพ้นหน้าแล้วค่ะเอาวันนี้ลายใหม่นะคะ เริ่มแล้วนะจ๊ะ ถูกใจพี่เน่มาก อะไรพี่เน่ หน้าผากก็ใหญ่ๆอะเนาะ อะไร วันนี้เปลี่ยนสีเป็นสีชมพูวันก่อนนะสีฟ้า สวยมากเลย ตั้งใจมากพี่เน่ ล็อกคิวไว้แล้ว ล็อกคิวไว้แล้วค่ะ ไม่รู้ว่าพี่จะให้เข้าหรือเปล่าไงแต่ว่าไม่ได้มาเล่นไง
แต่ต้องเพ้นแน่ๆใช่ไหมคะ
เดี๋ยวต้องไปเพ้นอ่ะ
ไม่รู้จะได้เข้าหรือเปล่า
<laughs> หาคิวมาเพ้นใช่ไหมลูก
ใช่หนูหาคิวมาเพน
โอ้
เออ
โอเคเอาไปกันต่อเลยนะหลับตาก่อนนะคะ จะลืมตาใช่ไหมโอเคถ้าลืมตาห้ามขยับนะ
ไปแล้ว สวยมาก นิ่งเลยอ่ะพี่เน่ พี่เน่นิ่งเลยอ่ะ วันนั้นเพ้นกลางคืนหลับทั้งอย่างนั้นเลย พอตื่นเช้ามาว่าจะใส่ถ่ายรูปใช่ไหม เขาล้างหน้าแม่บอกว่าแม่แปรงฟันให้เดี๋ยวแม่จะมาเช็ดหน้าให้ใช่ไหม เอามือลูบเอง
เรียบร้อยเลย
เออยังไม่ได้ถ่ายรูปเลยก็เลยต้องมาแก้ตัวก่อนใช่ไหมลูกพูดได้พูดได้นิดหน่อย โอเค
อันนี้เป็นรูปหน้าสวยเลยใช่ไหมคะ
โอ้ที่ทำสวยมากเลยนะ
ได้
ลายหายเลยใช่ไหม
สวยนะ
วันนี้แก้ตัวถ่ายรูปสวย
นี่ต้องมาแก้ตัว ว้าวอาปากหวอแมลงวันบินเข้าเลยเอ้ยแมลงวันบินเข้าปากโอ้โอ้โหลิงอลังการมากอ๋อสวยมาก
แม่ไปอยู่อ่ะ
เออ สวยมาก
แม่ทำเป็นท่าอะไรอ่ะ
เออมามาถ่ายไปให้ป้าดูไง ว้าวนะเครื่องมือพี่เขาว้าว สวยมากเลย มีมงกุฎตัวเองด้วยนะ ว้าว นี่ลายที่เขาเลือก นี่ลูกสาวสวยๆโอ้โห สวยมากเลยลิงสวยมาก สวยมาก โอ้โห โอ้โห ใกล้เสร็จแล้วนะที่ทำเร็วมากทำสวยมาก โอ้โห สวยมากเลย พี่เนตตั้งใจมาก ว้าว
ได้แล้วค่ะ
ยังไงพี่เน่
เดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จแล้วใกล้เสร็จแล้ว
ใกล้เสร็จแล้วเหลือสีชมพูจุดๆนิดหน่อยลูก
นิดนึงนะ
ผสมมือไหนอ่ะ
เดี๋ยวเสร็จแล้วเดี๋ยวพี่ให้ดูนะคะ
นี่ไง เขาอยากดู หน้าเขา ใส่จุดๆว้าว โอ้ โอ้ สวยอลังเลย
เจ็บไหมได้ไหม เดินได้ไหม
โอ้โหแต่งหน้าสวยๆเลยนี่ไงหมอแต่งหน้าเป็นอะไร
ไปเด้อ ไปกินไอศครีมกันแล้ว
นี่ตั้งใจมาก
โอ้
ที่ที่คนเดิม
สนใจไหมคะ รูปไหนดีลูก ได้เลยค่ะ
ต้องไปคิดเงินก่อนไปจ่ายเงินก่อน
ใช่ค่ะ
ไปจ่ายตังค์ก่อนเอานี้นะโอเคเดี๋ยวมาไปจ่ายเงินก่อน
One two
เฮ้ย เป็นยังไง
สวย
สวยไหม ชอบมาก
ชอบค่ะ
เฮ้ยพี่ทำเร็วมากเลยอ่ะ พี่ทำแป๊บเดียวเอง
ตรงไหนเพิ่มไหมคะ
เพิ่มไหมพอแล้วมั้งหมอว่าว่าสวยมากแล้วนะ โอเค เอานี่เรามาแค่เพ้นท์หน้านะคะ แต่เราไม่ได้แบบมาเล่นนะคะ ว้าว สวย สวยไหม ว้าว มาเพ้นท์แบบสวยๆเลิศๆเลยเรา เอารองเท้าค่ะ เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้า เดี๋ยวไปถ่ายข้างหน้ากัน อ่าออกไปแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวหนูถ่ายข้างหน้าก่อน
เอาไปโอไหนอ่ะ
ว้าว เดี๋ยวแป๊บนึงนั่งมาเจ้าหญิงเขาสวยมาก โอ้โหมงกุฎหน้าผมคะ เจ้าหญิงคะวันนี้แต่งตัวเป็นอะไรคะ
เจ้าหญิงค่ะ
เป็นเจ้าหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงเอซ่าค่ะ
เจ้าหญิงเอลซ่าเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งเหรอคะแต่วันนี้เป็นสีชมพูเลยนะคะ สวยมากเลยนะคะ เอาเอาเอากินน้ำแข็งได้เหรอเจ้าหญิง เจ้าหญิงเป็นเจ้าหญิงน้ำแข็งนะคะ
เดี๋ยวแข็งนะลูก
ทุกคนดูนะนี่ต้องมาซ้ำนะ ต้องสวยซ้ำเพราะว่าเขาอยากทำมากเลยอ่ะจบคลิปให้หมาม่าหน่อยสิ
ฝากกดไลค์
โอ้โหดูหน้า
แต่พูดแล้วกินข้าวให้จัดการ
อ้าวทำไมอ่ะ ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้องเนเน่ด้วยค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้
เนเน่ด้วยนะคะ